ไปหน่อยแล้ว
มาอัปเดตเรื่องคดีความกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตหลาย
ครับ
ๆสำนักรายงานข่าวกันนะครับ
สำหรับ
เรียกว่ามันก้าวผ่านความเป็นข่าวบันเทิงไปแล้วล่ะตอนนี้นะฮะแต่ก็มีเรื่องของคนบันเทิงเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
เป็นเรื่องของคดีไปละ ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ที่ศาลอาญากรุงเทพนะครับก็มีนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D นะครับที่พนักงานอัยการคดีพิเศษเป็นโจทก์ฟ้องนายอภิรักษ์โกธิอดีตผู้บริหารแชร์ Forex-3D กับพวกรวม 24 คนเป็นจำเลยนี่แหละ
ครับ
รวมทางจำเลยเนี่ยก็มีพิงกี้สาวิกา แล้วก็คุณแม่สรินยาไชยเดชแล้วก็พี่ชายนายกิตติเชษฐ์ไชยเดชนะครับพร้อมกับพวกในกรณีฉ้อโกงประชาชนคดีแชร์ Forex-3D นะครับมูลค่าความเสียหายหลายพันล้านบาท เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับได้เบิกตัวจำเลยทั้งหมดจากเรือนจำนะครับมาร่วมฟังพิจารณาคดีนะครับมาฟังการพิจารณาสืบสวนไต่สวนนะครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวไปเก็บภาพทางด้านหลังศาลได้ซึ่งปกติเราก็สงสัยปกติเนี่ยเราจะเห็นว่านักข่าวจะไปยืนมันจะมีทางเข้าประตูด้านหลังศาลของ
ครับผม ครับ
ผู้ถูกคุมผู้คุมขังนะ
ครับ
แล้วก็จะเก็บภาพได้ระยะสั้นๆก่อนเขาเดินเข้าไปแต่ว่าในครั้งนี้ไม่มีภาพใดๆเผยออกมาเลยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไม่อนุญาตนะครับ
ครับ
ซึ่ง พิงกี้รวมถึงจำเลยคนอื่นๆเนี่ยก็ได้เข้าไปที่ศาลนะครับแต่ก็มีรายงานนะครับว่าพิงกี้ได้ตัดผมสั้นปะบ่าใส่เสื้อและผ้าถุงสีน้ำตาลไม่มีโซ่ตรวนทั้งข้อมือและข้อเท้านะครับร่างกายดูผอมลงเล็กน้อยนะครับ
ครับ อืม ครับผมจาก
หน้าตาก็ยังมีแบบในความแบบตึงเครียดบ้างเล็กน้อยนะฮะ
นั้นครับผมเวลาประมาณ 10:30 นนะครับก็ได้มีการเบิกตัวจำเลยทั้งหมดนะครับเข้าห้องพิจารณาคดีที่ 701 โดยจำเลยนะทั้งหมดนะครับร่วมหารือกับทนายความเพื่อสอบถามความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกับจำเลยเพื่อจะได้เกิดการนำสืบพยานในชั้นศาลต่อไปครับ ส่วนสำหรับบรรยากาศในห้องพิจารณาคดีนะครับผมนายกิติเชษฐ์ชัยเดชเนี่ยพี่ชายของพี่พิงกี้เนี่ยนะครับก็ได้ใส่กุญแจมือแล้วก็มาพร้อมกับนายอภิรักษ์ซึ่งนางสรินยาแม่ของพี่พิงกี้เนี่ยก็ได้เข้าไปจับไหล่ลูกชายก่อนจะย้ายไปนั่งด้านข้าง
คือต้องบอกว่าตามรายงานข่าวเนี่ยนะคุณผู้ชมคือตอนที่เข้าไปในห้องพิจารณาคดีเนี่ยคุณแม่กับพิงกี้เนี่ยเดินเข้าไปด้วยกันเพราะว่าอยู่เรือนจำเดียวกันนะครับขณะที่ลูกชายถูกแยกออกไปก่อนหน้านี้แล้วพอลูกชายเนี่ยคือพี่ชายของพิงกี้เดินเข้ามาเนี่ยแม่ก็เดินเข้าไปจับไหล่โอบกอดเลยนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยคิดถึงลูกชายนี่แหละแล้วก็ปล่อยให้พิงกี้นั่งอยู่คนเดียวเพราะว่าแม่กับพิงกี้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาในเรือนจำนะฮะ
อืม ครับ อืม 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 ใช่ ครับ ซึ่งขณะณ moment ตอนนั้นนะครับผมก็พี่พิงกี้เองก็คือมีท่าทีที่แบบเครียดเล็กน้อยโดยผู้สื่อข่าวเนี่ยก็รายงานว่าจำเลยทั้งหมด 24 คนเนี่ยรวมไปถึงพี่พิงกี้แล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่ชายภายหลังจากที่ศาลตรวจพยานหลักฐานโจทก์จำเลยแล้วเสร็จก็จะได้มีการนัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรกในวันที่ 10 สิงหาคมปีหน้า
ปีหน้า
ต่อไป
ก็อีกนานเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
ขณะที่ ตามรายงานข่าวนะครับในผู้ต้องหาในคดี Forex 3D ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือสำหรับเคสของพิงกี้เองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็คือ ทนายเนี่ยได้ให้ทนายเนี่ยในการยื่นประกันตัว 2-3 ครั้งแล้วนะครับคือมากกว่าคนอื่นๆเลยนะครับแต่ว่าทางศาลเนี่ยไม่อนุญาต
ครับ
นะฮะ ก็ต้องสู้คดีกันต่อไปนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในเรือนจำนะ
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อไป อืม
หมายถึงว่าต้องออกมาสู้คดีกันข้างนอกนะฮะ
ใช่ใช่